อะไรต้า
จักรจี
จักรจีอะไรอ่ะ
ชอบไหม ชอบไหม
อะไรต้า
จักรจี
จักรจีอะไรอ่ะ
ชอบไหม ชอบไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนพรรั้งนะครับ จังหวัดระนองนะฮะ ตอนนี้ ปลากำลัง ทำสปา <laughs> ให้กับขาของผมอยู่นะฮะ โอ้โห จักรจีไปทั้งขาเลย ความรู้สึกของการตอดปลานะฮะ มันจะเหมือนคล้ายๆกับมีคนมาสะกิดสะกิดตรงตรงขาเราฮะ โดยส่วนใหญ่ปลาที่เขาจะมาตอดเราเนี่ย จะอยู่ตรงบริเวณแบบ แบบเท้าอะครับ เท้าเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าแข้งนะ ไม่ใช่หน้าแข้ง มีแต่เท้าเท่านั้นนะครับ อืม ฮะ
จับปลาให้ดูหน่อย
จับปลา จับ
จับปลาสองมือด้วยนะ
ปุ๊บ ปลา <laughs> จับ จับแล้วก็ปลาไง เนี่ย จับ จับปุ๊บ แล้วก็ปลา ลงน้ำพุพอล้างเนี่ยครับ มันจะมี เขาเรียกว่ามีบ่อนะฮะ ประมาณสัก สี่ห้า บ่อได้ แล้วก็เราต้องลงทะเบียนก่อนนะว่าเราจะลงบ่อไหนนะ เราสามารถลงเอาขาเนี่ยไปแช่ในน้ำได้นะครับ อืม ก็อุณหภูมิของบ่ออยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเอ็ด สี่สิบ ประมาณเนี้ยครับ สี่สิบ องศา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาเนี่ยฮะ ก็ เอ่อ ตอนที่แช่แล้วก็อุณหภูมิก็เขาเรียกว่าเลือดสูบฉีดค่อนข้างดีเลยพอสมควรนะ ถ้าใครอยากลองก็ลองมาได้นะครับ ที่นี่ทั้งหมดนะครับก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวบ่อน้ำร้อนพรรั้งนะครับ ก็ แช่แล้วเป็นไงบ้างฮะ
สบายมาก น้ำใสสะอาดมากเลยค่ะ
แล้วถ้าตอนปลาตอดนะครับ
ก็จิ๊ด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 จักรจีนิดนิด
ถ้าปลาตอดกับหัวตอดอันไหนสบายกว่ากัน
<laughs> ทั้งสองอย่าง เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวไปตอดกัน <laughs> บ๊ายบาย
ใครที่ไม่ล้าง มือ ก่อนน่ะ ก็ไม่ต้องเข้ามาหาริต้านะ เพราะว่าคนนั้นน่ะสกปรก
โอ้โฮ
โอ้โห โอ้แม่ริต้าริต้าล้างมือหรือริต้าอาบน้ำเนี่ยดูสิ
<chuckles>
<laughs> ล้างทั้งแขนล้างทั้งตัวเลยนะ